สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลครับในข่าวไว TNews นะครับ แน่นอนว่าความสัมพันธ์ของเออเบลล่าราณีแล้วก็เวียร์ศุกลวัฒน์ยุติลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในฐานะแฟนนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยสาวเบลล่าราณีก็ ให้สัมภาษณ์กับสื่อครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะครับ หลังจากที่มีกระแสข่าวออกมา อย่างต่อเนื่องหลายวันนะครับ หลายคนก็รอฟังจากปากของเจ้าตัวทั้งคู่ ซึ่งเมื่อวานก็ชัดเจนครับว่าประกาศยุติความสัมพันธ์ในฐานะแฟนนะครับ ปรับลดสถานะเหลือมาเป็นแค่พี่น้อง ที่ดีต่อกันเท่านั้น สาวเบลล่ายังบอกอีกครับนะครับยังบอกอีกนะครับว่าไม่ขออนุญาตลงในรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเพราะถือว่าเป็นเรื่องของคนสองคน นะครับ ทีนี้ครับต้องบอกว่าปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าแฟนคลับ ยากที่จะทำใจได้ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยคบกันมาถึงเก้าปี หลายคนก็เชียร์ จะให้ถึงฝั่งฝัน เหมือนกับตูเหมือนกับคู่ของ ตูนแล้วก็ก้อย หลายคนบอกนะครับ แต่สุดท้ายก็ จบยืนยันว่าจบแล้วนะครับ จบแล้วเหลือเป็นแค่พี่น้อง ทีนี้มันมีการไปย้อนดูโมเมนต์หลายโมเมนต์ครับ อย่างว่าแฟนคลับก็คิดถึงนะครับโมเมนต์เหล่านั้น ซึ่งต่อจากนี้ไปมันก็อาจจะไม่มีแล้ว หรือไม่มีแล้วก็เป็นได้ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด ทั้งคู่เคย happy birthday กันยังไง วันวาเลนไทน์ โมเมนต์หวานๆที่เคยมี นะครับพาไปดูแคปชั่นแรกภาพแรกก่อนนะครับ เป็นภาพที่สาวเบลล่านะครับ ซึ่งหนุ่มเวียร์เนี่ย โพสต์ภาพสาวเบลล่าใน ไอ จี นะครับ พร้อมกับระบุข้อความว่า ผมภูมิใจในตัวคุณที่สุดครับ รูปนี้สวยจริงๆ ยิ้มพิมพ์ใจมาก สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดล่วงหน้าเลยนะครับ ยิ่งโตยิ่งสวยนะ อวยพรนิดนึง สุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจ ให้ได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะครับ นี่ เป็นการ happy birthday สุขสันต์วันเกิด สาวเบลล่า นะครับ อีกโพสต์โพสต์หนึ่งครับ เป็นการโพสต์ น่าจะ happy birthday แต่เป็นในฝั่งของเบลล่าราณีที่ happy birthday หนุ่มเวียร์ เบลล่าราณีโพสต์ ไอ จี นะครับ ตอนนั้นเนี่ยที่ที่เป็นวันเกิดเนี่ย Happy Birthday to คนนิสัยลุงที่ซนอยู่ไม่สุขที่สุด ขอให้พี่เวียร์มีแต่ความสุข มีคนรักแบบนี้ไปเยอะๆ ได้ทำสิ่งที่ฝันไว้ทุกอย่าง แต่อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วย เราก็นะ อายุเท่านี้แล้ว แล้วก็บอกว่าหยอกหยอก นี่เลือกรูปจากหน้าพี่เลยนะ แม้ว่าอีกรูปน้องจะสวยกว่าก็ตาม ฮ่าฮ่าฮ่า Happy Birthday คุณแม่พี่เวียร์ด้วยค่ะ นี่ สาวเบลล่าเคยโพสต์แคปชั่น Happy Birthday หนุ่มเวียร์ไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วอีกภาพหนึ่ง ก็เป็นภาพการเซอร์ไพรส์นะครับที่หนุ่มเวียร์เนี่ยนั่งอยู่บนรถบ้าน สาวเบลล่าเนี่ยก็โพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นระบุว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่ล่มแล้วล่มอีก แต่ยังไงก็ Happy Birthday นะคะ นี่ นะครับมีการไปย้อนโมเมนต์ เหล่านี้ นี่นะครับ ก็มีการโพสต์อีกภาพหนึ่งก็คือหนุ่มเวียร์เนี่ยโพสต์บอกว่าคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ อิอิอิแล้วก็แท็กสาวเบลล่า to พี่เวียร์ from บี แอล นี่ครับ แล้วก็บอกว่าเย่ขอบคุณนะครับ คุณใจดีใจที่สุดในโลกเลย นี่นะครับ นี่น่าจะเป็นวันวาเลนไทน์นะครับ ที่มีดอกกุหลาบเนี่ยอยู่ในกล่อง นี่ก็เป็นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นตลอดเส้นทางรักที่ทั้งคู่เนี่ยมีการโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินกันในช่วงที่ยังคงมีสถานะเป็นแฟนกันอยู่ วันนี้หลายคนก็บอกว่าอาจจะไม่มีแล้ว อาจจะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับ ข่าวไว TNews ครับ คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ